ผมเช่นเคยนะครับกับอาชีพเบลนะครับโอ้โหเป็น ที่แรกผมไม่ชอบเลยนะแต่ก่อนน่ะตอนมาใหม่ๆผมชอบไอซ์มากพออาชีพพอได้ลองเล่นแล้วนะครับ โอ้โหอย่างมันนะผมบอกเลยติดแล้วตอนนี้ damage เขาแรงจัดเลยผมบอกเลย แต่ยังไม่สุด วันนี้ผมก็จะมาทำให้ damage แรงขึ้นกว่านี้อีกนะครับยังมีแรงกว่านี้อีกนะตื่นเต้นจัดเลย นั่นก็คือเพิ่ม rune ตัวนี้นะครับเป็น rune ดาวตัวนี้ เอ้ยเป็น rune S ถ้าเป็น rune S หาง่ายนะครับนั่นก็คือแถวบนเราจะมาอัปเดตแถวบน วิธีอัปเดตก็ เห็นไหมครับเข้ามาตรงนี้ตรง rune แล้วก็อันที่4จากนั้นเราก็เลือกเอา rune ที่เราจะอัปเกรด นี่นั่นก็คือ rune ตัวนี้นะครับ มันใช้ทั้งหมดหินย้อยตัวนี้คิตตันตัวนี้นะครับ 1,800 โคตรแพงนะครับเพื่ออัพอีก 12.9 90% นะครับ วิธีอัพก็ ง่าย ง่ายมากนะครับขอแค่เพื่อนๆมี M พอจบเกมนี้ขอแค่มี M จบนะครับ เข้ามาตรง เอฟเฟก นะครับ ตรงนี้อันนี้คือ rune เอาไว้ย่อยนะครับ rune S นะ ผมจะเอาไป ผมจะกดไป 1,000 เลยนะ เฮ้ยยัง มันใช้ 1,800 ใช่ไหม800แล้วกันได้ไหมลองดูนะครับ ที่จริงอ่ะถ้าเรากดมือได้นะครับ800ได้เลยนะครับ แต่ผมขี้เกียจกดอ่ะมันเสียเวลามากนะครับ ทำยังไงนี่มาตรงนี้นะครับมันจะมีกดทั้งหมดนะ แต่อันนี้มันจะเป็นสุ่มนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆกดเองกับมือเพื่อนๆจะได้เลย1ได้800เต็มๆเลยนะครับแต่ของผมน่าจะไม่ได้นะ อ้าวรูนผมหายไปไหนอ่ะ อันนี้ โอเค ผมจะเอาแบบรีบๆเลยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่า damage มันต่างกันแค่ไหนนะครับ ถ้าการันตีเลยก็เพื่อนๆก็กดไปสัก 1,900 นะ 1,900 หินอันนี้นะครับไม่รู้จะกี่ร้อย M นะน่าจะพันกว่า M เลยแหละ แพงจัดอยู่นะครับ มาดูกันว่ามันคุ้มไหมกับ damage ที่เราแลกมานะครับกับ M นะ ผมว่ามันเพิ่มขึ้นมาอีกสัก 1 M ผมว่ามันก็น่าโอเคแล้วนะครับ นะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมมัน main สายคีอยู่แล้วนะครับนะผมมัน main สายคีเข้ามาตรงตีบวกตรงเมืองพรตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงตีบวกแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนี้ แล้วกดมาตรง B เห็นไหมครับ เราติ๊กขึ้นมาเห็นไหมติ๊กขึ้นติ๊กลงเลือกทั้งหมดเห็นไหมเลือกด่วนเขาบอกเราก็กดไปเลือกด่วนผสานเลยนะครับ กดติ๊กออกเคลื่อนไหวเอฟเฟกต์ ปึ๊บเลือกด่วน ปึ๊บ เรามาลองคำนวณกันนะครับซึ่งผมทำไปแล้ว มันจะได้น้อยกว่าที่เรากดมือนะ ประมาณ40อัน นะ <laughs> ผมลองแล้วจริงๆมันได้น้อยกว่าที่เรากดมือ40อันนะเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไร แลกกับความไวนะความไวมันไวมากนะครับไปกดทีละอันนี้จนมือหงิกอ่ะผมบอกเลย แต่อีกไม่นานนะครับมันก็จะมีให้กดทั้งหมดแล้ว ไม่รู้แผ่นหน้าหรือแผ่นต่อไปผมไม่แน่ใจนะครับ มันจะมีปุ่มกดทั้งหมดแล้วไม่ต้องมากดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาสุ่มอย่างนี้ด้วย นะครับถ้ามาเดี๋ยวผมจะรีบรีวิวเลยนะครับอันนี้คือ โอ้โหหัวใจสำคัญเลยนะครับ สำหรับ คนที่เล่นหลายอาชีพนะ หารูนนี่กดมือหงิกอ่ะผมบอกเลย กดอย่างยากอ่ะ เราก็กดไปเรื่อยๆ ปึ๊บโอ้โหเยอะเยอะนะครับเนี่ย800อันนี้เยอะนะครับ แต่ถ้ามาให้ผมกดทีละอันนี้เรียบร้อย ไม่ไหว กดไปเรื่อยๆฮะหมดแล้วแป๊บเดียว จากนั้นไป A นะครับเลือกอัน A เลย จากนี้มันก็จะไปเป็นสีไอ้ ม่วงแล้วนะครับ ไปเป็นรูน S แล้ว พอเราถึงรูน S เพื่อนๆอย่ามากดแบบนี้นะ อย่าต้องกดมือเอานะครับไม่งั้นเจ๊งนะ <laughs> อย่าไปกดเพราะว่าถ้าเรากดทั้งหมดแบบเนี้ยมันก็จะเป็นรูน S เหมือนเดิมนะครับมันไม่เป็นรูนดาวนะ มันจะเป็นแค่รูน S เหมือนเดิมนะครับต้องกดมือนะ อย่าไปกดเองนะครับต้องกดมือ ปึ๊บเห็นไหมไวมากนะครับผมใช้เวลาแค่ไม่กี่5 นาทีเอง ประมาณ5-6 นาทีเองนะครับ แต่ถ้าเป็นในกดมือผมบอกเลยว่าเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะกดหมดเกือบพันอันอ่ะเห็นไหมหมดแล้วแป๊บเดียว จากนั้นเป็นรูน S ใช่ไหมให้เรากดออกเลย เข้ามาตรงในสมุดเราตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เห็นไหมย่อยตรงนี้ ย่อยรูน S รูน S มันน้อยนะครับเรากดได้อยู่แล้วเฮ้ยอาชีพใหม่นี่ว่า เก็บไว้ดีกว่านะครับ เก็บไว้นะ ได้มา1อันละ เพราะว่าตัวนี้ผมมันสวิปอาชีพใหม่อยู่แล้ว เอ้ย อาชีพไออยู่แล้ว แต่เบลของเรามันไม่ออกเลยนะ ออกแค่ไอว่ะ เย้เท่ ปึ๊บ กดทีนึงเราจะได้500อัน ผมขาดอยู่เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย ผมใกล้ได้แล้วนี่ น่าจะได้แล้วครับเนี่ย เนี่ย น่าจะได้ละ ได้แล้วครับ มันเกินเลย นี่ ไหนไหนอ่ะ นี่นะ เราไปทดสอบ damage ก่อน นี่ แล้วค่อยมานี่นะ มาดูกันว่า damage มันจะแรงแค่ไหนนะครับ โอเค เอาแบบสุดๆเลยนะ ผมจะเอาแบบสุดเลย มันจะได้รู้กันนะครับ เอาแบบจนถึงตอนแปลงร่างเลยอะ ปึ๊บ เต็มแล้ว จากนั้นแปลงร่าง ปึ๊บ 151 9 151 105 160 เว้ย เมื่อกี้ไปสูงสุดอยู่ที่ 169 เพื่อนๆดูไอ้เสาบ้านจนแตกอ่ะ จนได้ไปเปลี่ยนเป้าหมายเป็นอันอื่นอ่ะ ที่ผมเห็นชัดๆเลยคือ106อ่ะ 106 ไม่รู้ 106 เท่าไหร่ มันดูไม่ทัน มันไวมากนะครับ เอาง่ายๆเลยถ้าขึ้นไป 107 170 M อ่ะ แปลว่าเราก็คุ้มละ อ่ะ ลุย ดูดีๆนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ อันนี้เพิ่มมาเป็น 12% น่ะ ว่ามันจะแรงแค่ไหน นี่ เป็น 24 แล้วนะครับ มาดูกัน มาดูกันว่ามันจะแรงขึ้นแค่ไหนนะครับ เมื่อกี้ 160 นะครับ เต็มที่ 160 60 บวกอะ ไม่รู้เท่าไหร่ ผมดูไม่ทัน อ่ะ มาดูกันว่าจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมต้องดูทางนี้ มันจะมองเห็น ปึ๊บ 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 ไม่ทันว่ะ มันดูไม่ทัน มาขึ้นไหมเนี่ยเพื่อน คุ้มไหมเนี่ย โอ้โห มันขึ้น มาไหมอ่ะ เพื่อนๆก็ <laughs> เม้นบอกผมด้วยนะครับ โอ้โห 1,800 ผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เราสู้กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงม้าไฟลองดูนะครับว่า damage มันจะแรงแค่ไหนนะ นี่เราต้องกดธาตุก่อน เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ถ้าเอาแบบ เราต้องกดไปธาตุน้ำอ่ะ นี้ต้องกดตัวนี้ด้วย อ่ะ เราไปลองม้าไฟกัน วันนี้เราเสียเวลาไปกับ rune เยอะมากแล้วนะครับ มาทดสอบม้าไฟกันนะครับ เป็น legend นะ เป็น legend เราจะได้ ดวงตาแห่งวิญญาณด้วยนะครับ 900M แล้วก็ขนนก 1,300M อ่ะ เฮ้ย เราต้องจัด แต่ถ้าเป็น ดันเว็บธรรมดาไม่มีให้นะครับ ต้องเป็น legend เท่านั้น แล้วผมบอกเลยว่าแข็งโป๊กดันเนี้ย เพื่อนๆลองทดสอบนะครับนะ ลองไปทดสอบแล้วมาบอกกันด้วยนะครับว่า damage เท่าไหร่แล้ว ใครที่อยากดูรายละเอียดต้องย้อนกลับไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตอนนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ มาลุย ถึง M ไหม มาดูกันว่าเราจะถึง M ไหมนะครับ เฮ้ย 7 แล้วนะครับ 7 แล้ว 8 แล้ว 8 แล้วนะครับ 9 แล้ว เฮ้ย อาจจะเป็น M นะครับเนี่ย แปลงร่างไป M ครับ เรามาถึง M แล้วนะครับ เฮ้ย จุดหมายเรามาถึง M แล้ว มันจัดอะ M เกือบ M1 อะ ถ้าผมเปลี่ยนประดับมาเท่าไหร่ นะ ถ้าผมเปลี่ยนประดับมันจะเท่าไหร่นะครับ <coughs> ถ้าผมเปลี่ยนประดับนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะเป็น M5 ได้นะ ถ้าเป็นประดับน้ำนะ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับว่าใส่ประดับตัวไหนนะครับ มันจะแรงกว่านี้อีกนะครับ อันนี้แค่ M1 เองนะครับ แค่ M1 เองอะ ยังมันขนาดนี้นะครับ เฮ้ยแตกนะครับเนี่ย โอ้โห ต้องมากับเพื่อนนะดันเนี้ย โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ damage ดันถึง 1M แล้วนะครับ อันนี้คือ status ที่อัพนะครับ เพื่อนๆต้องอัพ status ให้ได้ 4 ค่าสถานะนะครับ นั่นก็คือ Strength Luck Dex แล้วก็ AGI นะครับ ให้มันได้ 300 ขึ้นไปหมด 4 สถานะนี้นะครับ อัพตอนที่ยังไม่กด ไอ พวกไอ B พวกนี้นะครับ เนี่ย พวกเนี้ย พวก Strength พวก V พวกเนี้ย อย่าเพิ่งกดนะครับ อัพก่อน นะครับ ส่วน การ์ดบอสผมก็ใส่ตามนี้นะครับ ของเงา แล้วก็น้ำเต้า ประมาณนั้น สมุดก็ ประมาณนี้นะครับ skill นี่ ส่วน buff รวมของผม ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากแรงกว่านี้นะ นี่ต้องไปใส่ประดับตัวนี้ เป็นประดับตีท่าน้ำนะครับ แต่มันเสียตรงที่ผมต้องย้าย orb อะดิ โอ้โห ดู orb ย้ายทีหนึ่ง800 แมวอะโคตรแพง <laughs> หัวเลย อ่ะ ผมลองดูก่อนว่าย้ายครั้งหนึ่งมันเสียเท่าไหร่ 20M ครั้งได้ 20M อะนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ